สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวจินต์ภัทรา เดชมัด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง เลขที่ ยี่สิบสอง โรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องปฏิกิริยาการเผาไหม้ค่ะ อุปกรณ์ในการทำเทียนไข จาน แก้วที่ใส่น้ำ แก้ว และไฟแช็ก วิธีการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง จุดไฟแช็กที่เทียนไข ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเทน้ำลงที่จานค่ะ และขั้นตอนต่อไป นำแก้วมาครอบที่เทียนไขค่ะ จะสังเกตได้ว่าการครอบแก้วลงไปจะทำให้ออกซิเจนภายในแก้วลดน้อยลงและหมดไป ทำให้แรงดันภายนอกมากกว่าแรงดันภายใน สำหรับวันนี้ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ